ผู้ก่อตั้ง Dogecoin เผยถึงสิ่งที่จะพา Dogecoin ไปยังดวงจันทร์ ในรอบอื่นของการสนทนาบนทวิตเตอร์เกี่ยวกับสิ่งที่จะช่วยให้ราคาของเหรียญ Dogecoin หัวข้อการเผา Doge แบบ shiba inu ซึ่งเป็นคู่แข่งของเหรียญ ความเป็นไปได้ในการปรับมาใช้กลไกดังกล่าว Dogecoin ได้รับการกล่าวถึงก่อนหน้านี้และแนวคิดนี้ถูกปฏิเสธไป แต่หนึ่งในผู้เข้าร่วมสนทนาถามไปยังบิลลี่มาคูดผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin โดยตรงถึงสิ่งที่ตัดสินใจเกี่ยวกับการเผาไหม้ Dogecoin มาคูดกล่าวว่าทุกคนเผาเหรียญทั้งหมดก่อนจากนั้น Doge จะไปยังดวงจันทร์ แน่นอนเขาพูดในลักษณะของการล้อเล่น เนื่องจากผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin เป็นที่รู้จักจากคำพูดนี้คำพูดที่ฟังดูแล้วน่าตบกระโหลกและอาจหมายถึงการประชดประชัน ดูเหมือนว่าบิลลี่มาคูดจะทำให้กองทัพ Doge ชัดเจนอีกครั้งว่า Doge จะไม่ทำตามตัวอย่างของชิบะและทีมโครงการไม่ได้พิจารณากลไกการเผาไหม้ ในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อดูตัวอย่างอย่าง shiba inu อาจกล่าวได้ว่าการเผาไหม้ไม่ใช่ยาครอบจักรวาลสำหรับอัตราเงินเฟ้อที่สูง หากเราเชื่อว่าข้อมูลการ burn portal ของชิบะ burn ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา shiba inu ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านตัวได้ถูกเผา ซึ่งการจัดหาโทเค็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์นั้นไร้สาระในการเปรียบเทียบจำนวนของ Dogecoin ที่มีอยู่ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหกเจ็ดสอง พันล้าน ในขณะที่ shiba inu ทั้งหมดต่ำกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านล้าน ในขณะเดียวกันการใช้อักษรพิมพ์ใหญ่ของ Dogecoin นั้นสูงกว่า shiba inu ถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่ามูลค่าตลาดของ shiba inu เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าด้วยจำนวนโทเค็นที่มากก็ยังยากที่จะจินตนาการว่า Doge จะมีมูลค่า หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เพราะนั่นคือมูลค่าตลาด หนึ่งร้อยสามสิบ พันล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามโลกของการเข้ารหัสลับจำได้ว่าเหรียญมีมีมูลค่าสูงถึง ศูนย์จุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ เมื่อประมาณ หนึ่ง ปีที่แล้ว แม้ว่าจะยังไม่มีแผนที่จะเผา Doge แต่ก็น่าสนใจที่ได้เห็นนักพัฒนาของ Dogecoin สามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อเปิดช่องว่างของเงิน หนึ่งในสี่ ในตลาดกระทิงครั้งถัดไป